ย้ำว่าอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้ รถป้ายแดงโปรดีๆนะคะ ทะเบียนกรุงเทพ อันนี้แต่งเต็มรอบคันเริ่มจากด้านหน้า ติดโลโก้ Triton Sport ที่ฝากระโปรง เท่มากๆเลยคันนี้ และก็ได้กระจังหน้าสีดำ มีในส่วนของครอบตัว C สีดำอีกด้วย และยังมีตัวครอบไฟหน้าเท่ๆแบบสไตล์ออฟโรด จัดทั้งทีออกรถเอ็มทั้งที เอ็มจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มทุกคันนะคะ และยังมีชุดแต่งชุดแต่งสเกิร์ต โอ้โห คันนี้ถ้าชอบแคปเลยนะคะ อยากได้แบบคันนี้แคปแล้วส่งมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ห้า หก เก้า หก สี่ เก้า นะคะ ย้ำว่าอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้ รถป้ายแดงโปรดีๆนะคะ ทะเบียนกรุงเทพ ตัวนี้ด้านข้าง ติดในส่วนซุ้มล้อแบบหมุดเท่ๆแบบออฟโรด และยังเปลี่ยนยางให้ด้วยแบบ monster ลูกค้าชอบแบบนี้ อยากให้เอ็มจัดให้ เอ็มจัดให้ได้เลย แคปเลยนะคะ หรือจะเปลี่ยนแม็กก็ได้ แต่ตรงนี้ลูกค้าชอบแบบแม็กมิตซูก็ทำให้ได้ใส่ตัวยาง monster เท่สุดๆเลย ยังไม่หมด ติดในส่วนของลาย เป็นลายสติกเกอร์สไตล์ออฟโรด เอ็มมีให้เลือกกว่า ยี่สิบ กว่าแบบเลย ถ้าชอบแบบนี้นะคะ ลูกค้าแคปเลย ตัวนี้ลายเท่มาก ลายสไตล์ออฟโรด มีให้เลือกเยอะ ทั้งหมดนี้ ฟังดีๆนะ โปร สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามหมื่นเก้าพัน บาทได้ทั้งหมด ทั้งข้างหน้าข้างๆ ยังไม่หมด ติดคิ้วกันศาสตร์ รอบคันทั้งสี่ประตู ติดฟิล์ม ชอบเข้มชอบบางบอกได้เลย สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เลือกได้นะคะ ฟิล์มอย่างดี เซรามิกอย่างดีเลยนะ ถ้าชอบแบบคันนี้ ยังไม่หมด เบ้ารองมือจับกันรอย เอ็มก็แถมให้ด้วยกับชุดนี้นะคะ เป็นชุดแต่งแบบรอบคันสไตล์ออฟโรด ที่โปร สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ผ่อนนาน แปดสิบสี่ งวด อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้ ออกได้ทุกอาชีพ ออกง่าย เรามีไฟแนนซ์บริการทั่วประเทศเลย อ่ะ ตามมาเลยค่ะ ตัวนี้ติดในส่วนของครอบฝาถังน้ำมัน ให้อีกด้วยนะคะ และด้านบนตรงนี้ ใส่ roll bar ใส่บาร์เป็นสไตล์ athlete ลูกค้าอยากได้แบบบาร์สไตล์ athlete นะคะ ก็สามารถติดตั้งให้ได้ หรือจะเป็นบาร์แบบเหล็กก็ทำได้นะคะ แค่บอกว่าชอบแบบไหนหรือจะหารูปตัวอย่างจากในอินเทอร์เน็ตก็ได้ ส่งมาให้เอ็มว่าน้องเอ็มพี่อยากแต่งแบบนี้แต่งให้ได้ไหม หรือชอบแบบคันนี้ก็แคปแล้วส่งมาหาเอ็มได้เลยนะคะ มาด้านท้าย อ่ะ ทุกคนมาดูด้านท้าย ตัวนี้ติดครอบไฟท้าย แบบสีดำเท่ๆให้เข้ากับครอบไฟหน้า เป็นชุดเลย เอ็มจัดชุดใหญ่จัดเต็ม และยังไม่หมดนะ ด้านท้าย สี่ประตูยกสูง เอ็มติดตั้งในส่วนของโช้คผ่อนแรง ฟังไม่ผิด โช้คผ่อนแรงเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดู ตัวนี้ค่ะโช้คผ่อนแรงเวลาเปิดปิด มันช่วยผ่อนแรงเวลาเปิดปิดมันง่ายมาก ใช้งานสะดวกสบาย แบบว่าคุณผู้หญิงของบางร่างน้อย ดูอย่างเอ็มดิโห ปิดได้อย่างง่าย เปิดได้อย่างง่าย และรุ่นนี้เป็นตัว สี่ ประตูยกสูงแต่งรอบคัน คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีกล้องถอยหลังมาแล้วด้วย แล้วก็เป็นมือจับตัวนี้ มือจับฝาท้ายแบบดำมาจากโรงงานเลยนะตัวนี้นะคะ เท่มาก คันนี้บอกเลยว่าเท่มากๆ ถ้าชอบคันนี้ลูกค้าแคปมาได้เลย แล้วส่งมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ห้า หก เก้า หก สี่ เก้า แต่งรอบคันใส่โช้คที่ฝาประตูท้ายแล้วนะคะ เอ็มยังแถมในส่วนของ Wireless Charger เป็นยังไง Wireless Charger ก็คือว่าเราใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยวางทาบที่ช่องตรงคอนโซลได้เลยนะคะ แล้วก็มันจะชาร์จแบตให้นะคะ เป็น Wireless Charger ที่เอ็มแถมเพิ่มให้นะคะ ทั้งโช้คผ่อนแรง Wireless Charger นะคะ ในรุ่น สี่ ประตูยกสูง ลูกค้าสนใจสอบถามเอ็มได้เลยนะคะ ทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เรามีให้เลือกนะคะ มีหลากหลายสีด้วย ชอบแบบนี้ลูกค้าแคปเลยนะ โปรดีๆ โปรคุ้มๆ รถป้ายแดงกับ สามหมื่นเก้าพัน ออกรถก็ง่าย ย้ำอีกที โปรนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนนาน แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้ เรามีไฟแนนซ์ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลย บริการส่งถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ห้า หก เก้า หก สี่ เก้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอ็มด้วยแล้วเจอกับเอ็มใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ